รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถือตาจม
เก็บอะไรคะคุณมะนาว
ดอกขี้เหล็ก
กินเลย
แล้วก็ขี่แล้วก็เงี้ยว
เอาไปต้มเหรอคะ เอาไปต้มซุปเหรอคะ
ใช่จ้ะค่ะทุกคนผลสรุปนะคะ โอ้ เยอะดูข้างล่างเลยนะคะ
มาก
นี่ดูด้านก้นนะคะ นี่คือปริมาณด้านก้นของมันค่ะ จะเป็นเม็ดเม็ด คนเสร็จแล้วค่ะเอาแล้วนะ คนของคนค่ะทุกคนดู นี่ค่ะ เหล็กนะคะ วันนี้ก็จะไปเก็บดอกผักขี้เหล็กกันนะคะ ก่อนที่จะไปทุกคนก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ คนวันนี้แค่เราจะมาหาดอกผักขี้เหล็กนะคะ
ไปเชียน
นี่นะคะ
เบิ่งถ้าเขางามนั่นละ
ดอกผักขี้เหล็กนะคะ อันนี้นะคะก็เก็บได้นะคะ
ดูถ้าเข้างามทำไมเชียนเนี่ย
นี่ค่ะก็จะวิธีเก็บนะคะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ
นี่หนูไปใกล้แม่งหนูนะ
ไกลเลย
บ่อีน่า
อีลิท
มาเด้อเก็บบักขี้เล็กดอกขี้เล็ก
ดอกเล็กเก็บดอกขี้เหล็กไว้ต้มซุป
นี่ค่ะ
เก็บดอกเล็ก
คุณภาพ
เออ
แล้วนี่ก็สิได้ไปหันนั่น
หนูเอากล่องขึ้นเอากล่องลง
<laughs> เก็บแม่งยี่ข้ามมันเอาไปเบิดแล้วล่ะ
ก็กี่ข้ามเพิ่นเอาไปหมดละ
ยี่ข้ามไปไหน
เป็นต้อยไปหมดแล้วล่ะ แล้วนี่ก็สิได้ไปอันนั้นหูดออกจนมาเพิ่นแห้งเนี่ยนี่
เก็บไปเรื่อยๆ
ถือตาจม
เก็บอะไรคะคุณมะนาว
กินดอกผักขี้เหล็ก
ดอกกิเหล็ก
แล้วก็ขี่แล้วก็เงี้ยวมัน
เอาไปต้มเหรอคะ เอาไปต้มซุปเหรอคะ
ใช่จ้ะไปชุบ
ไปแกงไปซุปก็เจ้าซุปจ้ะ
เฮ้ย
สิไปต้มซุปนั่นล่ะ
เป็นจังไดล่ะนี่เพิ่นนี่
เพิ่นนั่นก็เป็นนั่นล่ะ
เป็นตะหมากะทิ
นี่นะคะ
จะหมากะทิ
คน
หมา
คุณมะนาวคุณมาเก็บกับใครคะ
เหี้ยน
เก็บกับ
มันดอกพงมันก็เป็นขี้เหี้ยนเนาะ
พ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่ก็แม่ก็
ไปเวียงนั่นลืมซื้อยายังวะ
ไอริสแล้วก็เรา
ซื้อยามาทามันนี่
แค่นี้ค่ะ
ซื้อมาฉีดอะ
อ๋อ
เป็นอีหยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนมันนี่
ได้แล้วค่ะทุกคนสวยไหมจ๊ะ
วาย
สวยจ้ะ
สวยจ้ะ
เก็บจ้า
โอ้ยเอาไปปลูกกันได้พักบุ้งเอาไปกระต่าย
ไปกระต่ายเลี้ยงกระหลานเลี้ยงกระต่าย
ก็เราก็จะ
ยากสิใจเอามาเลี้ยงซื่อๆเอามาเลี้ยงหยังบุ
โอ้โห
เลี้ยงเจ้าของมันบ่หัวกับน้ำซาดอกมันนี้ต้องไปอยู่กับหมออีขาวหุ่น
โอ้โห
มันบอกว่าเอาไปขายเอาไปขายกินสลากก็บอกไป
ตายตายตาย
คุณฤทธิ์คุณได้หรือยัง
นี่ เดี๋ยวเราก็ใส่นี้
ได้เยอะไหม
บอกว่าให้เอาไปอันปล่อยน้องอีขาวก็
คุณมะนาวได้ยังคะ
นี่ค่ะ
บอกไปนี่เลย <laughs> ขากินสร้างหัวมันแล้ว
ตากินตาหัวมันแล้วมันไปเลี้ยง มันผู้เลี้ยง
ไงคือว่าซอยหมูเก็บนะ
ปุ่นเดี๋ยวพญายแล้วสวยอยู่ พุ่น พญาพันธ์น่ะ เอามาจากต้นไหนคะคุณมะนาว
ต้มซุปอยู่หามือก็บ่
มาจากต้นนี้ใช่ไหม
ต้น
หมดดอก
ใช่ค่ะต้นผักขี้เหล็ก แถวนา
เดี๋ยวมันได้ยากกับซุปไปกินกันละ
แมนอยู่ปะ
มันมีต่างหลายคนเด้
ที่ยังแสะยังเสีย
อืม
ตอนเอาใหม่ก็ยังอยู่หันปั้นนึงอยู่
คือว่าเห็ดซุปหน่อใหม่สินะ
ซุปไปก็บ่กิน
อันนี้อันเดียวก็บดแล้วติหรือว่าอะไร ค่ะทุกคนผลสรุปนะคะ
ไปค่ะต้มเขาแล้วหอมไป
โอ
ยัง
้เยอะมาก
ดูข้างล่างเลยนะคะ นี่
นี่บ่เขา
ดูด้านก้นนะคะ
ขึ้นบ่
นี่คือปริมาณด้านก้นของมันค่ะ
ขึ้นออกมา
จะเป็นเม็ดเม็ดผงๆเยอะจับขึ้นมาให้ดู นี่ค่ะผงๆนะคะ เม็ดเม็ด
นี่จ้ะ
ที่จะเป็นเม็ดเม็ด
<laughs>
ว้า
เอาไปซุปนะคะ
ไป
งั้นถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะคะ ช่องป้าเหนือลูกอีสาน Channel บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเราได้มาแล้วก็จะมาต้ม
ต้มเสร็จแล้วนะคะ เอานั้นมาให้คนนะ มาให้คนให้เพิ่นท่านผู้ชมดูนะ นี่ค่ะ ดอกผักขี้เหล็กนะคะ โหทุกคน เปลี่ยนกี่น้ำคะเนี่ย
สามน้ำค่ะ มันจืดแล้วนะคะคุณมะนาว นี่ค่ะเราต้มไว้อย่างนี้ค่ะ
กลิ่น หอมมาก
หอมไหมคะคุณมะนาว
ก็กราบขอโทษทีนะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้สวัสดีตอนจบอะไรพวกนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำสีมัน
ค่ะ
ซุปดอกผักขี้เหล็ก
เอาฟืนใส่ด้วยค่ะคุณมะนาว
ค่ะ
เอาฟืนเนี่ยยัดใส่ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ดีไซน์ ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ นะคะแล้วก็คนไปคนไปเรื่อย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณมะนาว แม่กลิ่นหอมไหม
หอมนะคะมันเหมือนกับ
มันจืดหรือยังคะ น่าจะจืดแล้วเนาะคุณมะนาวนี่มันจืดแล้วนะคะ
แม่มันเหมือนกับอันนั้นไหม เราก็จะต้มไว้นะคะต้มไว้พือแบบต้มไว้แบบเก็บไว้นะคะ
ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ
เก็บ ใช่ค่ะแล้วก็ ไม่มีกับข้าวกินก็จะซุปกินนะคะก็ทำไปวัด บ้างนะคะทุกคน พอดี อันนี้นะคะก็จะแบบเก็บไว้นะคะอันนี้นะคะมันก็จะมีหนึ่งหม้อนะคะถุงแบบใหญ่เลยค่ะทุกคนเต็มถุงเลย
ค่ะแล้วเก็บไว้ได้นานๆนะคะใส่ตู้เย็นไว้
มันก็จะ ใช่ค่ะคลิปเห็ดนะคะก็อย่าไปลืมกดแชร์ด้วยนะคลิปเห็ดนะคะก็ยังเต็มอยู่นะคะเพราะว่าเราต้มเพราะว่าเราก็จะทำไปวัดบ้างแบบลาบไปวัดนะคะทุกคนอร่อยมากแต่ว่าเราไปเก็บเห็ดขมใช่ไหมก็จะขมนิดหน่อยอะค่ะทุกคนแต่ว่าเราอะคะ
อ่ะ
ที่แบบ ไม่ได้แบบต้มอะไรถ่ายแบบวิธีต้มอะไรให้ดูนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำไปหรือว่าทำกินอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าแบบถ้าวิธีต้มนะคะก็แค่ เปิดแก๊สค่ะก็ตั้งน้ำนะคะตั้งน้ำนะคะก็พอน้ำเดือดนะคะเอาเห็ดลงไปนะคะพอเห็ดลงไปปุ๊บเอาขึ้นมาค่ะเราก็ใส่วิธีลาบลงไปเลยค่ะก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน ทุกคนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวไปดูรุ้นกันนะคะว่าเราจะทำคลิปอะไรอีกกันนะคะ
ช่องไหนคะ
ช่องป้อนเหนือลูกอีสานแชนแนลนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ เราก็ต้องใส่ถุงมือนะคะทุกคนเพื่อถ้าเราใส่มันจะเย็นแล้วมันโดนนานๆไปมัน ทายาแล้วก็จะพาไปหาหมอนะคะอยู่ที่อนามัย เจ็บแรงไง เจ็บแรงเขาบอกว่าเขาเจ็บแรง เช่นแรง รอเล่นไปปะเราไปดูตอนที่เราใส่หลังกันนะคะเราก็จะเอาถุงมือนะคะ ลูบๆเลยจ้า ถุงมือมันก็จะเย็นไปด้วยนะจ๊ะ ดูค่ะทุกคนดู ตบแปะแปะ เต็มมือฉันเลยจ้าขอ ฮ่าฮ่า ค่ะก็จะนวดนวดนะจ๊ะที่บอกนะ ถ้าเรานวดได้แค่นี้นะคะนวดแค่นี้เราก็จะปิดเลยนะคะปิดจ้ะ เราก็จะขึ้นเหยียบเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะปิดให้มันเรียบร้อยนะ วิธีเหยียบนะคะก็ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเลยจ้า มันตกนะคะปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราขอไปปิดคลิปนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวไปดูรุ้นกันนะคะว่าเราจะทำคลิปอะไรอีกกันนะคะ
ช่องไหนคะ
ช่องป้อนเหนือลูกอีสานแชนแนลนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย